แต่เมื่อวันที่ผ่านมา 17 นาฬิกาตามเวลาไทย ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมนะครับ
ครับ
ก็นักเตะครบแล้ว 27 คนนะครับหลังจากที่เจ้าเช็ค สุภโชคสารชาติเนี่ยตามมาสมทบนะเพิ่งฟอร์มดีด้วยในเจลีกเนี่ยกดไปทำไป1แอสซิสต์
ใช่
ให้กับทีมแต่แพ้โตเกียวเวอร์ดี้ไป 3-5
โอ้ ก็ไปถึงปุ๊บนี่ยืนคุยอิชิอินี่จับหลังเดียวนะ
เออ
บอกเล่นซัปโปโรปวดแบกอยู่คนเดียวเลย
<laughs> หลังได้หัก
เธอแอนเลยตอนนี้นะครับ แต่ว่าจริงไม่ใช่หรอกคือเช็คก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
คือมันเกินมาตรฐานไปก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะที่นักเตะไทยเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นคนสำคัญในศึกเจลีกโอเคด้วยคุณภาพของซัปโปโรวันนี้เนี่ยคือพิชาติถึงขั้นออกมาบ่นนะแต่ทีมเขาไม่ปลดโค้ชนะ
อืม ครับ ครับ อืม ไม่ปลดเลย
ก็ชัดเจนนะเขาบอกเลยว่าก็สัญญาที่มีอยู่ต่อเนี่ยยังไงปล่อยให้ทำจบซีซั่นแน่
อืม ครับผม
แต่จะแก้ปัญหาไงก็ถึงเวลาต้องเสริมนักเตะเข้ามาบ้าง
ก็ตอนนี้
ผมเชื่อว่าต้องเสริม
ซัปโปโรอยู่อันดับสุดท้ายของตารางอะใช่ไหม
ไม่งั้นคุณตกชั้นแต่ถ้าตกชั้นมองในแง่ดีนะ เช็คเองถูกขายไป
ครับ
เช็คก็อาจจะได้โอกาสในการลงเล่นพิสูจน์ตัวเองในเวทีที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
อืมอืม ใช่นะครับผมก็เมื่อวานพอไปปุ๊บซ้อมเลยมาดูสถิติกันหน่อยว่าดีแค่ไหนสำหรับเจ้าเช็คนะครับเจลีกนะครับฤดูกาลนี้ 13 นัด 1 ประตู 4 แอสซิสต์นะครับแล้วก็กับทีมชาติไทย 34 นัดกดไป 8 ประตูก็ยิงด้วยนะในเอเชียนคัพที่ผ่านมาก็ยิงตอนที่เล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเช็คเองก็ยิงแล้วก็
เกบุสเบย์ใช่ไหม
ใช่เราแพ้ก็จริงแต่แพ้แบบสนุกแล้วสู้ได้นะแล้วยิงสวยมากนะปั่นโค้งเข้าไปเลยเสียบมุมเสาไกลเข้าไปนะครับแล้วก็การซ้อมพี่เจ
ครับ
ก็อิชิอิก็เน้นซ้อมแท็กติกนะครับก็จะใช้เจอจีนนะครับก็ซ้อมประมาณ1ชั่วโมงครึ่งอุณหภูมิสนามเนี่ยคือวันแรกที่ซ้อมอ่ะผมได้รับรายงานว่า18องศาเซลเซียส
เย็นกำลังดี
แต่พอเมื่อวานเนี่ยมันกลายเป็น27องศาเซลเซียสก็ต่างกันเยอะอยู่นะแต่ก็มองว่าไทยเองก็เข้าทางนะกับอุณหภูมิอย่างเงี้ย
ก็เท่าที่ถามพวกแบบที่เขาอยู่นะก็เราก็สอบถามเพิ่มเติมด้วยก็คืออากาศที่เห็นในภาพตอนเนี้ย
อืม โอเคปะ อ่า
มันประมาณ27ใช่ไหมแต่พอข้อเสียมันคือพอมันมืดอ่ะ
อ่า อืม
มืดปุ๊บอากาศมันจะลงเร็วมาก
อ๋อ
ก็อย่างที่ปั๊บบอกถูกต้องเลยพอมันลงไปก็คือพอมัน ต้องเปิดไฟสนามปุ๊บอากาศมันประมาณ18ถึง 20ก็สวิงเร็วแต่ว่านักบอลก็เท่าที่ดู
อืม สวิงอยู่เหมือนกันนะ อ่า
feedback เขาก็บอกว่าโอ้ถ้าหนาวอย่างนี้ก็ยังพอไหวก็จะเอาจริงถ้าเราไปเดินเที่ยวเนี่ยอากาศนี้เราก็ยังพอทนได้นะ
ตอนนั้นน่ะผมไปอังกฤษอากาศมัน4 องศาแล้วเดินอ่ะโอ้โหสั่น
อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ได้
สั่น
แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ยังโอเค
ออกกำลังกายด้วย
อืม
ผมว่าน่าจะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
อืมอืม
นะครับแล้วก็สภาพอากาศนี้มันก็ไม่ร้อนจนเราแบบหมดเร็วอ่ะพูดตรงๆนะครับ
เออ ส่วนอย่างมันอากาศมันแบบมันบางเบาไหมมันอยู่ที่สูงไหมพี่เจสนามอ่ะ
เออว่ะ
ใช่ป่ะเรื่องเนี้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะ
ใช่ใช่
เรื่องของสนามที่อยู่ที่สูงเพราะว่าคุยกับพี่
ว่าต้องถามคนที่เขาไปที่พื้นที่ตรงนั้นน่ะ
เออ เออว่าส่งผลไหมเพราะคุยพี่โกวิทอะพี่อ้นที่แฟนบอลไทยเขาบอก
อ๋อเขาเดินทางกันไปแล้วนี่
ใช่เขาบอกว่ากลัวเรื่องของอากาศที่มันบางเบาแล้วการหายใจเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ผมก็มองว่าเราไปซ้อมมาก่อนเนี่ย3 วันอย่างเงี้ยคงไม่น่ามีปัญหา
อ่า
ใช่ปะ
คือไปล่วงหน้านี่ถือเป็นเรื่องดีนะ
ครับ
อันนี้น่าจะเกินจากที่เขาจัดให้ป่ะ
ผมไม่แน่ใจ
อ๋อแต่3วันก่อนแข่งน่าจะไม่เกิน
อืมใช่ว่าไป3 วันไหม
เพราะว่าเราเก็บตัวที่นี่ไง
ใช่
ที่นี่ก่อนแต่ถ้าเกิดเราไปล่วงหน้าเนี่ยโอเคแต่ที่
ครับ
ของจีนเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาก็เก็บตัวตั้งแต่27 พฤษภาคมเขาต่อเนื่องกว่าจริงๆเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ปั๊บพูดถูกเหมือนกันว่าถ้าเราคิดว่าเราจะไปแล้วปรับตัวเรื่องอากาศเนี่ยมันจะเอาเป็นข้ออ้างหลังจากแพ้ไม่ได้นะคือถึงแม้จะพูดเนี่ยมันเหมือนจะกลายเป็นข้ออ้างเพราะว่าคุณบอกว่าคุณมีเวลาไปได้เร็วก็ไปได้เลยแต่ถามว่าตอนนี้
อืม อืมอืม ใช่ อืม อ่ะ ครับ ครับ
คือก็อิชิก็เลือกที่จะอยู่ตรงไทยเพราะว่าเพื่อรวมตัวนักเตะมันง่ายกว่า
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในมุมผมนะถ้าคุณจะปรับโปรแกรมคือไปล่วงหน้าก่อน FIFA Day เนี่ย มันต้องคุยกันระหว่างสโมสร
ครับ
กับสมาคมแล้วควรจะไปล่วงหน้าเลยเพราะไม่งั้นถ้าคุณมาซ้อมที่ไทยเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์ในแง่ของการปรับตัว
ครับ ครับ อืมอืม
ถ้าว่าตามหลักส่วนคนที่จะตามสมทบไปอ่ะมันมีไม่กี่คนหรอก
ก็มีแค่เจ้าเช็ค
ถูกไหม สุภโชคกับเอเลียส
อืม
ซึ่งก็แค่แน่นอนก็ออกตั๋วเดินทางเพิ่มหน่อยแต่ว่าครั้งเนี้ยเราเข้าใจได้ว่าเขาทำเครื่องบินเหมาลำ
อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยรวมตัวที่นี่ให้มันเยอะที่สุดแล้วก็ไปก็เอาเป็นว่าสู้แล้วกันไม่รู้ว่าจะไปอวยพรยังไงแต่ก็คิดว่าชาติอย่างจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เหนือกว่าเราขนาดนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่ามันก็
ก็ อืม ครับ
พอจะสู้กันแบบในกรณีถ้าเป็นมวยก็ปาดหัวโตเท่ากันน่ะ
อืม
มันก็อาจจะพอสนุก
ชงชกพอๆกัน
ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกนะครับ
นะครับผมก็เจ้าเก้งสันติภาพจันหง่อมกับแบ็คขวาทีมชาติไทยก็บอกว่าตอนนี้โดยรวมถือว่าดีนะแล้วก็มีความพร้อมกับการเจอจีนอิชิเน้นเรื่องการผ่านบอลไม่เจในการซ้อมตอนนี้นะครับแล้วก็การเล่นร่วมกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เน้นให้มีสมาธิโฟกัสกับเกมนี้ให้มากแล้วก็ห้ามประมาทจีนแม้ว่าหลายๆคนบอกเฮ้ยเกมแรกเราแพ้เข้ามาเพราะว่าอุบัติเหตุฟุตบอล
อืม ครับ ครับ อ่า
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่จีนเล่นในบ้านเขาไม่ยอมหรอกนะครับก็ต้องการคว้า3แต้มเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่
นักเตะในทีมชุดนี้ยิงจีนมาแล้วหลายคนไม่เจหลายคนนะเราไล่เรียงกันอย่าง
อืม
ชาธิปสงกระสินนะเคยยิงจีนมา2ประตูย้อนไปยุคพี่โก้2013เราชนะ 5-1 นะเจก็ยิงด้วยตอนนั้นก็มีก๊อฟนะกับบริษัทยิง2ประตูมันก็จะไม่ผิดนะครับหลายคนก็ยิงกันไปแล้วก็เจยิงในชนะครับด้วย
ครับ อืม
1-0 เราชนะไปยุคพี่โตย
โอ้โหมันเป็นชัยชนะครั้งสุดท้ายนะครับที่เราเจอกับจีนเพราะว่าหลังจากนั้นพอผ่าน
โหใช่ อืม
2019 มาเนี่ยกลายเป็นว่าผลงานเราก็ไม่ได้ดีกว่าเขาเลย
อืม ใช่ก็ผมคุยพี่โตยมาพี่โตยบอกเกมนั้นเนี่ยดีที่ว่าอู่เล่ยอ่ะเขาเจ็บ ไอ้เขาติดโทษแบนมั้งไม่ก็เจ็บแบบไม่ได้ลงเล่นก็ทำให้เราเองก็เล่นง่ายเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งคนที่เคยยิงก็คือเจ้าอาร์มสุประชัยใจเด็ดนะครับยิงเหมือนกันนะครับเอเชียนคัพแต่เราแพ้เขาไง
อืม อืม อืมรอบน็อกเอาท์ก็โค้ชต่วยก็รักษาการทำแทนที่รายวัช
1-2ยิงนำก่อน ใช่ รายวัฒน์ครับผมก็ยิงก่อนด้วยแต่ว่าสุดท้ายจบเกมเราต้านไม่ไหวแพ้ 1-2 อีกหนึ่งคนเคยยิงก็คือเจ้าตังสารัตอยู่เย็นยิงก็เกมล่าสุดแหละคัดบอลโลกปีที่แล้วมาโน่คุมยิงอย่างสวยอ่ะกดด้วยซ้ายเต็มข้อนะบอลพุ่งเสียบมุมแล้วก็นำก่อนสุดท้ายต้านไม่ไหวแพ้
อืม
2-1 เกมนั้นฝนตกด้วย
ครับ
<laughs> ครับผมอ่ะนี่คือ3คนที่เคยยิง ทีมชาติจีนในชุดนี้ที่เราติดทีมมานะครับผมส่วนเรื่องการประกาศตัว 23 คน ถามมาเขาบอกอาจจะไม่ได้มีการออกข่าวประกาศตัวพี่เจ
ก็คือไปรู้อีกทีก็ตอนที่ส่งรายชื่อเลย
ใช่นะครับผมรู้อย่างนั้นเลยก็อาจจะไม่มี
แต่ก็ไม่รอดหรอก เดี๋ยวสื่อมวลชนก็รู้
<laughs>
ตัดใครบ้างแต่ว่าถึงตรงนั้นคงไม่ได้สำคัญแล้วเพราะว่าคนที่เดินทางไปชุดนี้เนี่ย
ใช่ เต็มนะแน่น
คือ มันก็ ถ้าว่ากันประเมินจากประสบการณ์
ๆครับ
ตัวที่อาจจะถูกตัดก็จะเป็นตัวใหม่ๆใช่เวลาสมมติคุณบอกว่ามีอิรฟานดอเลาะมีอัครพงษ์ผู้วิเศษใครกะ
อืม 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 อันนั้นอันนั้นนะ
สมมติอนันต์ยอดสังวานถ้าเกิดจะพูดถึงหน้าแบบใหม่ๆที่อาจจะใหม่หน่อยกองหลัง
กองหลังอะ มีไหม
ธนบูรณ์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ธนบูรณ์นะผมว่าเผลอๆเอามานี่หน้าต้องเป็นตัวหลักนะเพราะว่ามันขาดจอมเก๋าอย่างพรรษาอะไรเงี้ยที่พูดถึงตัวประคองอ่ะ
ติดนะได้เล่นนะ เออ อืม หรือว่ากองหน้าไหมโควต้ากองหน้าเพราะมีสุภชัยธีรศิลป์ธีรศักดิ์บรเมศ
โอ้โหแต่อันนี้ก็ต้องน่าอยู่หมดนะเพราะพวกนี้
แต่ว่าพวกนี้
ออกไปเล่นด้านข้างให้ด้วยนะมันก็ปรับได้อย่างหลากหลายนะครับคือตัวที่จะถูกตัดคือตัวที่เล่นแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
อาจจะ1คือไม่ตอบโจทย์แท็กติกในช่วงเวลานี้กับ2คือถ้าพูดถึงก็อาจจะเป็นตำแหน่งในการเล่นที่ไม่หลากหลายพอ
ครับ ใช่
นะถ้าว่ากันตามตรงกันนะครับ
ใช่ครับก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนนักเตะจีนพี่เจก็โหหลายๆคนก่อนที่จะมีงานประกาศรายชื่อมา ก็บอกเฮ้ยคนนั้นคนนี้เจ็บโดยเฉพาะพวกตัวต่างชาติโอนสัญชาติเอลเคซันเองแฟนดินโยเองพวกเนี้ยบาดเจ็บสุดท้ายบรังโกอีวันโควิชเขาก็เรียกตัวมาเราก็งงเอ้ยเขาเรียกมาแต่มันมีข่าวว่าเจ็บนี่สุดท้ายยังไงคือสุดท้ายเนี่ยพอเรียกมาปุ๊บก็เหมือนกับหายเจ็บแล้วตอนเนี้ยแล้วก็ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้
อืม อ่า
และบรรดาเตะพวกเนี้ยทั้งเนี่ย แฟร์ดินโยนะคนแรกที่ผมบอกไปมีเอลเคซันเนี่ยกองหน้าจางหยุนหนิงนะ หลี่ซวยหวังซังหยวนพวกเนี้ยที่เคยเจ็บจากเกมในลีกของจีนก่อนจะเปิดฉากไอ้คัดบอลโลกครั้งนี้นะครับในรอบนี้เนี่ยก็หายจากอาการบาดเจ็บและตอนนี้กลับมาลงซ้อมได้และพวกนี้คือตัวหลักเลยที่จะรับใช้ทีมชาติจีนในเกมนี้ต่อไปนะครับผมก็เป็นข่าวดีของจีนที่เขาก็มีการเปิดเผยมาจากสื่อของจีนนะพี่เจก็ไปหามานะครับเพราะโอสัญชาตินี่
อืม ใช่ครับ อืม
สำคัญไหมเป็นตัวพลิกเกมได้ไหม
ก็4ตัวคือก็30บวกหมดแล้วนะ
อืมอืม
ถ้าเกิดเป็นยุคก่อนอ่ะเชื่อว่าดีกว่านี้ตอนลีกจีนบูมบูมแต่ว่าณวันนี้เนี่ยคุณภาพของตัวต่างชาติที่จะโอนสัญชาติก็เป็นระดับ
อืม
world class แล้วเขาก็ไม่โอนใช่ไหมล่ะก็เป็นกลุ่มเดิมนี่แหละปั๊บที่เคยอยู่ตั้งแต่สมัยตอนที่เขาจับโอนใหม่ๆอ่ะ
ครับ ใช่ ครับ
ใช่ไหมก็คิดว่าไม่น่าที่จะแตกต่างมาก
อืมอืม
ก็อย่างตอนที่เจอกันนัดแรกก็มีตัวลงมา
ครับ
ก็ไม่ได้แตกต่างนะ
ช้าเหมือนกันนะ
ไม่ได้แตกต่างจากนักเตะจีนด้วยกันสักเท่าไหร่
<laughs> เออ
นะครับคือถ้าเราเล่นยุคนี้สมัยก่อนอาจจะบอกว่าโหจีนโอนสัญชาติน่ากลัวเว้ยแต่วันนี้นักเตะไทยไม่กลัวหรอก
ไม่นะ เพราะ
คือ
เราดีกว่าเขาด้วยนะผมว่าบางคนอ่ะ
นักเตะไทยมั่นใจอยู่แล้วแหละว่าเจอกับจีนอ่ะไม่ได้กลัวแล้วก็สู้ได้แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะต้อง
เออ
คือนัดนี้มีความกดดันเข้ามาแทรกไงคือโจทย์เราคือต้องชนะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพื่อให้นักเตะมันมีความใจเย็นมากพอคือใจเย็นคือไม่ได้เล่นแบบใจเย็นนะต๊อกแต๊กแต๊กแต่ว่าคือจังหวะไหนที่จะเลือกเล่นอ่ะ
ครับ
มันต้องใช้โอกาสคือไม่เปลืองอ่ะ
เกมกับเกาหลีเราเสมอ1-1อันนั้นผมชอบแนวทางการนำทีมมากคือนักเตะโดนนำก็จริงแต่ไม่ได้ขวัญผวาพี่เจคือค่อยๆในการทำเกมแล้วสุดท้ายได้ประตูจนได้
อืม ใช่ อืม แล้วก็เกมนั้นคือมันต้องทำให้คู่แข่งรู้สึกประมาทในสถานการณ์วันนั้นซึ่งเกาหลีอ่ะมีประมาทหลายครั้งเพราะว่าเขาจะได้เราแล้วเขาไม่ได้
ครับ อ่า
เขาก็ค่อยๆดันขึ้นมาจนเขามีช่องให้เราโดนอันเนี้ยก็ต้องดูสถานการณ์ว่าขอให้จีนออกข่าวมาเถอะว่าที่บอกว่าไทยมั่นใจเกินไปแล้ว
ใช่ อืม
นักข่าวจีนบอกว่าบลังโกอีวานโควิช
มันหน้า
บอกว่ามั่นหน้านั้นเดี๋ยวจะบุกใส่ไทยเนี่ย
เออ
ผมอยากให้เกิดสถานการณ์นะ
ครับ
คือถ้าบุกแล้วแรกเนี่ยมันจะได้เกมมันจะได้ไม่ต้องอึดอัด
อืม
คือวัดกันไปเลย
อืม
ดีกว่าเพราะถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่เราต้องบุกครองบอลใส่เขาอ่ะแล้วเขารับอ่ะเขาเล่นเสมอได้ไง
อืม
เราเล่นเสมอเราลำบาก
อืม อืม
ผมว่าบุกเลยนะครับอยากเห็นภาพมากถ้าสื่อจีนทำข่าวมาแล้วชัดเจนแล้วตรงก็ดีครับ
นะครับ อืม เขาวิเคราะห์มาเลยเหมือนเป็นข่าวเชิงบทความอะที่วิเคราะห์ออกมานะอันนั้นนะ
เขาวิเคราะห์มา ใช่ใช่แต่ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าด้วยสถิติเขาก็ยกออกมามันก็ถูกอ่ะเราก็ไม่ได้ชนะเขา
เออ คือ 5เกมหลังชนะแค่หนึ่ง
นะ เออ เออแพ้ไป 4อ่ะ
ก็ยุคพี่โตยอ่ะเออ
นั่นแหละคือมันก็ชัดเจนว่าถึงแม้บอลเขาจะดูไม่ได้เหนือกว่าเราซึ่งคนดูก็คงเห็นว่าก็ไม่เหนือกว่าเราหรอก
ครับ อืม
แต่จังหวะจากโคนเขาคือเขามีวิธีการ
ครับ
อย่างวันเราแพ้ในยุคมาโน่อะ
โอ้
เราบี้เขาจริงอ่ะแต่เราไม่มีวิธีการที่จะไปเจาะเขาว่าถ้าไม่ได้ตรงนี้เราจะไปตรงไหนต่อ
อืม
มันเลยกลายว่าพอมันเร่งปุ๊บมันสเปะสปะ
ได้การครองบอลถ่ายซ้ายถ่ายขวาแต่เจาะในกรอบ 18หลาไม่ได้
มันเจาะไม่ได้ไง ก็อยากเห็นว่าอิชิทำแบบนั้นได้หรือเปล่า
อ่าเนี่ย
นะครับเพราะว่าพวกนี้ต้องใช้ในอาเซียนคัพเยอะแน่นอน
เขาบอกเนี่ยคนเนี้ยแฟนโยเมื่อวานทำข่าวไปหาในเว็บในเพจของไอ้สื่อจีนโซฮูเขาบอกจะใช้ส่วนอย่างเนี่ย
อืม อืม
เป็นปัจจัยสำคัญชนะไทยคือใช้ข้อได้เปรียบตรงเนี้ยในการชนะไทยให้ได้เขามองว่าเล่นในบ้านเขาเองเขาก็ได้เปรียบไทยนะครับเนี่ยเขาก็มั่นใจเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนซ้อม
อืม ดีนะอยากให้เขาคิดแบบนั้นเพราะว่าเขาจะได้เปิดเกมแต่ไม่รู้ว่าโค้ชเนี่ยคิดแบบนั้นหรือเปล่านะครับต้องไปถามบรังโกอีวานโควิชเนาะ
ครับ ครับผม ใช่ครับก็โซฮูสื่อกีฬาจีนที่พี่เจมบอกเมื่อสักครู่ไปเรานำมาอีกครั้งหนึ่งก็พาดหัวข่าวบอกไทยมั่นใจเกินไปเพราะนักเตะนะครับอิชิอิบอกจะเก็บ3แต้มที่เซินหยางให้ได้
อืม
นะครับเขาก็บอกสถิติมา5เกมหลังเนี่ยจีนชนะไทยถึง4แล้วไทยชนะแค่เกมเดียวคือยุคพี่โตยแหละ2019ไชน่าคัพที่เจชนาทิพย์ยิงที่เหลือคือเราแพ้หมดเลยนะครับแล้วก็มั่นใจว่าจีนเล่นในบ้านเนี่ยได้เปรียบมากแล้วก็ถ้าไทยแพ้เกมนี้เนี่ยอย่าลืมเสียงคำรามก่อนหน้านี้ด้วยโอ้โหนี่ลงท้ายบทความเลยอ่ะ
อืมก็คือใช่ประมาณว่าเฮ้ยคุณมั่นใจนะก็อย่าลืมนะที่บอกว่าจะชนะจีนน่ะก็อย่าลืมออกมาพูดด้วยละกันตอนแพ้
เออ เออ โอ้ยห้าวจัดเลย
น่าดูนะครับพอมันมีกระแสข่าวอย่างนี้จากทั้งสองประเทศเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่ อ่ะเอาตรงๆนะแฟนบอล ในกลุ่มอื่นก็คงอยากดูอ่ะโดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ย
อืม อืม
กลุ่มพวกเวียดนามสิงคโปร์อินโดเนี่ยเขาต้องดูเราต้องดูแบบนี้เหมือนกันนะครับ
อินโด มาเล อยากให้พี่เจ ฟันธงได้ไหมฟันธงลงสกอร์ได้ไหมเร็วไปไหม
โอ้เร็วไปไหม
เร็วไปก็เดี๋ยวค่อย
เอาใกล้ๆดีกว่าเอาแบบทีเดียวเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอฟันวันนี้ปุ๊บเดี๋ยวอีกวันหนึ่งมันเปลี่ยนใจแล้วผิดนะครับ
อืม เออ นี่ผมมีถามพวกโค้ชมาแล้วเดี๋ยวมีกราฟิกที่ได้ลงทางเพจกันเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
อ๋อเหรอ อู้แต่ฝากเปลี่ยนสิงคโปร์ไว้นะ
ใช่ไหม
นั่นไงใส่รอเรือกรันนะไม่มีคอควายกรัน
อ๋ออาจ
ไปเปลี่ยนด้วย
จะ ลั่นนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมงานแก้ไขกันไป
ไง ต้อง ไปทักอีกแล้วนะครับเป็นฝ่ายตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องแล้ว
อ่ะ
อ่ะโปรแกรม2นัดนะครับ
ครับย้ำกันหน่อย
ใช่
ก็เจอจีนนะครับวันที่6นี้นะครับผมที่เซินหยางก็ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18:30 น.พี่เจแล้วก็คิกออฟ 19 นาฬิกาอีกหนึ่งเกมเจอกับสิงคโปร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับถ่ายทอดสดเวลา 19 นาฬิกาคิกออฟ 19:30 น.กันต่อไปก็ทั้ง2เกมไทยรัฐของเราถ่ายทอดสดนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ